สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะ ก็มาพ้อกับแอดมินในวันพฤหัสที่สามสิบพฤศจิกายนเนาะจ้ะก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้ะกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็มีแนวทางปังๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางเลขเด็ดใบดำต่อด้วยแนวทางซองแดงตกท้ายด้วยแนวทางของคนบ้านโคกเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมิน ก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ พี่ควายคนโก้กันก่อนเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางออมสินเนาะจ้ะ หนึ่งธันวาก็มีแนวทางออมสินเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้เก้าหกเจ็ดต่อด้วยจุดสองโตหกเจ็ดหกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าเม็ดเดียวหกหนึ่งงวดนี้เพิ่นให้ วิ่งรูดหลักหกเรียบน้องเด้อสำหรับแนวทางออมสินเนาะจ้ะเก้าหกเจ็ดหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าเน้นให้แดงๆเม็ดเดียวหกหนึ่งจ้าวิ่งรูดหกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับออมสินงวดนี้เนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางรัฐบาลไทยกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งพี่ควายคนโกก็ให้สองตัวเม็ดเดียวเน้นๆเนาะจ้ะนั่นก็คือสองสี่จ้ะต่อด้วยตัวร่องสองห้า สองหก สองแปด สี่แปด สี่เก้าและสี่ศูนย์จ้ะ ชุดสามโตสี่ห้าสอง แปดสองสี่และเก้าสี่สองจ้ะเน้นให้สามตัวแดงๆนั่นก็คือ แปดสองสี่เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเนาะจ้ะแปดสองสี่เน้นสองตัวเม็ดเดียวก็คือสองสี่เนาะจ้ะ สองห้าสองหกสองแปดสี่แปดสี่เก้าและสี่ศูนย์แนวทางพี่ควายคนโกจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเลขเด็ดใบดำกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ให้เลขเด่นบนไปที่หลักศูนย์กับหลักสองเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนศูนย์กับสองโตฉีกขาดก็คือหลักสามเนาะจ้ะ สามโตชุดสามโตให้ไปที่ห้าสามศูนย์และห้าสามสองจ้ะ ห้าสามศูนย์และห้าสามสองต่อด้วยโตฟันเนาะจ้ะชุดสองโตฟันสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้าและสามเจ็ดจ้ะ ฟันสามเด้อพี่น้องเด้อเลขฉีกขาดก็คือหลักสามเนาะจ้ะสายวิ่งสายรูดมักก็จัดไปเด้อจ้ะหลักสาม ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของซองแดงกันต่อเด้อจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้สั่งวิ่งสามเด้อพี่น้องเด้องวดนี้สั่งวิ่งสามชุดสามโตให้มาสองหางนั่นก็คือเจ็ดสามศูนย์และเจ็ดสามสอง เจ็ดสามศูนย์และเจ็ดสามสองต่อด้วยชุดสองโตสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้าและสามเจ็ดจ้าสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้าและสามเจ็ดสั่งวิ่งสามแนวทางซองแดงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางเทวดาคนบ้านโคกเนาะจ้ารัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกซึ่งวันนี้ก็ให้รูดไปที่หลักสามเนาะจ้ารูดสาม ชุดสองโตสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อรูดสามจ้ะแนวทางเทวดา คนบ้านโคกแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางพี่ควายคนโก้เลขเด็ดใบดำแนวทางซองแดงแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะแล้วจังกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า